ที่งาน COMMART การ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เราอยากจะรู้ว่ามีรุ่นไหนแบรนด์ไหน และราคาเท่าไหร่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย ณร้าน Ace Gamer เราอยากรู้ว่าที่ร้านนี้มีการ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ รุ่นไหน ราคาเท่าไหร่และมีของแถมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเชิญพบกับผู้ขายได้เลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีรุ่นไหนอะไรบ้างครับ
อ่าตอนนี้จะมีอยู่ สาม รุ่นนะครับอ่ารุ่นแรกที่จะแนะนำเลยก็คือตัว ASUS TUF Gaming ราคานี้จะ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
โอ
ของแถมนี้จะได้เป็นที่ค้ำการ์ดจอแบบสวยๆเลย
้ โอ้
ครับส่วนตัวที่สองจะเป็น
อ่า
Inno ทรี ดี iShield ตัวนี้ราคาก็น่าสนใจอยู่ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ตัวของแถมนี้จะให้ให้ Apple Port Gen สาม แล้วก็เป็น
โอ้
เสื้อฮู้ดของทาง Inno ทรี ดี ด้วย
โอ้ได้ AirPods ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้คุ้มมาก มาต่อมาเลย
ครับตัวสุดท้ายเนี่ยราคานี่แบบโดนใจสุดๆเลย เป็นของ Gigabyte WindForce นะครับ
อืม
ราคาอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเอง
โอ้โห
ว่าราคานี้โดนใจสุดๆ อ่า ส่วนของแถมนี้จะได้เป็นเสื้อฮู้ดของ Aorus นะครับผม
ราคาคุ้มได้เสื้อฮู้ดอะไรอย่างนี้ อ่า โอเค ขอบคุณคร
ครัับ
บ ร้านแห่งความเร็วสำหรับเกมเมอร์กับร้าน Speed Gaming เรามาดูกันนะว่าจะมีการ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ตัวไหนบ้างสำหรับร้านนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกับผู้ขายกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ที่ร้าน Speed Gaming เนี่ยมีการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ รุ่นไหนบ้างครับผม ราคาเท่าไหร่แล้วก็ของแถมมีอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ของทางเราเนี่ยมี สอง ตัวนะครับ จะมี สี่ศูนย์เก้าศูนย์ มีเป็น ASUS กับ Galax นะครับ ถ้าเป็น ASUS เนี่ย
โอ้
ตัวตอนเมื่อเช้านะ
ASUS TUF
ครับ ราคาอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ครับ ASUS TUF Gaming จะแถมตัวค้ำการ์ดจอไปให้ด้วยเลยในในในนี้เลยค้รับผม
โอ
อีกตัวหนึ่งนะครับ ของทางร้านเรา สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็จะเป็น Galax เลย
โอ
นี่เลยครั้บผม
ตัวใหญ่มากเลย สีสวยงามมาก โอ้โห
กล่องใหญ่มากครับ ราคาจะถูกกว่า ASUS ด้วย ตัวนี้อยู่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ครับ
โอ้ถูกกว่าด้วย เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย โอ
ใช่ แล้วก็มีของแถมเป็นคีย์บอร์ดนะครับ
้ โอ้ นี่ฮะ
และยังมีสิทธิ์แลกซื้อไปซื้อเก้าอี้ของ Galax ได้อีกด้วยครับ
โอ้โอ้นี่ไง จาก แปดพันเก้าร้อย บาท เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห เกือบครึ่งราคาเลยเนี่ย โอ้ถือว่าคุ้มเลยนะ
นี่นะครับสี่ศูนย์เก้าศูนย์ ของเรา สอง ตัวตอนนี้
โอ้ ก็คือที่ร้าน Speed Gaming เนี่ย จะมีอยู่สองตัวก็คือตัว TUF Gaming แล้วก็ส่วนของ Galax นะอ่าถ้าใครสนใจในราคาสุดคุ้มและของแถมเบิ่มๆแบบนี้ก็มาที่ร้าน Speed Gaming ได้เลยนะอ่า
อ่าขอบคุณมากคัรับพี่
ขอบคุณคร บร้าน เจบีร้านของคนรักสินค้า
ช่อง ADBIG ไงรู้จัก ADBIG ไหม
ไอ ที ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีการ์ดจอ GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ รุ่นไหนราคาเท่าไหร่และของแถมเป็นอะไรบ้าง เรามาอยู่กับไทเกอร์ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมีรุ่นไหนบ้างในร้าน เจ บี เนี่ย
ก็หลักๆนะถ้าสุดๆนะมีสองรุ่นราคาใกล้เคียงกันมากเลยต่างต่างแค่หลักพันนะพันเดียวเอง
เหรอ เหรอ เหรอ
อ่า ก็จะมีนี่ Zotac สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กับ Inno ทรี ดี สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ย
อ่า
Zotac จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
อ่า
ส่วนอ่า Inno จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทต่างกัน้พันเดียว
โอ พันเดียว
ใช่
แล้วแต่รุ่นเนี่ยมีของแถมอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็น Zotac นะก็จะนี่มีเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ปุ่มกดคีย์บอร์ดแถมมาให้
อ๋อ keycap
keycap แล้วก็ขวดน้ำแต่
กระบอกน้ำอ่ากระบอกเก็บน้ำ
จะบอก เก็บน่าจะเก็บความเย็นด้วยแหละ
โอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
้
ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งของอ่า Inno นี่
อ่า
Inno น่าจะเป็นตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์แถมเป็นตัวหูฟัง AirPods สาม
โอ้ AirPods ด้วย
แล้วก็เสื้อฮูดแบบนี้เลยที่ใส่อยู่
โอ้เนี่ยแบบนี้เลยเสื้อบอดี้โกฟนะ
ตัวหนึ่ง ใช่
โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แบรนด์ดี
นี่เลยโอ้ย เนี่ยฮะใครที่สนใจจะซื้อการ์ดจอแรงๆตัวท็อปในปัจจุบันนี้และของแถมคุ้มๆเนี่ยแบบนี้เนี่ยต้องมาจัดที่ เจ เอ บี Computer Group และรีบจัดเลยก่อนสินค้าจะหมดนะ อยู่ที่ร้าน Advice นะเนี่ยเราอยากจะรู้ว่ามีการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ รุ่นไหนราคาเท่าไหร่และของแถมเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับผู้ขายสุดสวยได้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่า GeForce RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมีรุ่นไหนราคาเท่าไหร่แล้วก็มีของแถมเป็นอะไรบ้างครับผม
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะทาง Advice ก็จะมีเป็นอ่า RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง แบรนด์นะคะ ก็จะเป็นของ ASUS แล้วก็ของ Inno ทรี ดี นะคะ เรามาดูส่วนของแถมนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นของ Inno เนาะ Inno นะคะ เมื่อซื้อตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ก็จะได้รับเป็นอ่า AirPods Gen สาม นะคะ หรือว่าเสื้อฮู้ดตัวนี้ไปเลยนะคะ เพียงง่ายๆเลยก็คือซื้อของ Inno แล้วไปรับของแถมที่ Inno ได้เลย ตรงที่บูธ Inno ได้เลย
อ๋อ แต่ที่บูธอินโนได้เลยโอ้ของแถมคุ้มเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ในส่วนของราคานะคะของ Inno จะราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
โอ้เจ็ดหมื่นสามพันเก้าบอกเลยว่าราคาคุ้มนะทุกคน
ใช่ค่ะ คุ้มมากค่ะ ในงานนี้ให้ลดแน่นอน
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของแบรนด์ ASUS เนาะ
ASUS นะอ่า
อ่า ASUS นะคะ จะอยู่ในราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
อืม
เท่ากัน
ราคาเท่ากันแล้วของแถมมีอะไรบ้างครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนของแถมของ ASUS นะคะ นี้เลย เมื่อซื้อ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ของ ASUS นะคะ ก็จะได้เป็นส่วนของเสื้อฮู้ดนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นเสื้อฮู้ดนะคะ มูลค่าตัวนี้จะอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นไปจะได้เป็นเสื้อฮู้ด อาร์ โอ จี ตัวนี้
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะไหนๆก็ได้ไหนละ
ค่ะ
มีให้ดูไหมทั้งสองตัวเลย
มีค่ะตัว สี่สิบ
เอ๊ะเนี่ยเนี่ยผมเห็นละเนี่ยสี่ศูนย์เก้าศูนย์ตัวนี้เออเดี๋ยวหยิบมาดูใกล้ๆเลย
นี่ค่ะ
โอ้ระวังนะ การ์ดจอใหญ่นะ นี่เลย เอ็กซ์ สาม นะ นี่
ตอนนี้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ของ Inno เนาะ
เออ ตอนนี้สินค้าก็ยังมีจำหน่ายอยู่เนาะ
ยังมีจำหน่ายเรื่อยๆค่ะวันนี้วันแรกเนาะคนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่สินค้าเรามีเติมให้แน่นอนค่ะ
ยังมีจำหน่ายพร้อมจำหน่ายอยู่ อืม
ค่ะ
ถึงแม้ว่าวันที่สองที่สามก็ยังมีมาเติม
มีเรื่อยๆค่ะ
อ่า ถ้าใครตัดสินใจจะมา ก็มาได้เลยมาสอบถามได้เลยถ้ามีสินค้าอยู่ก็รีบจัดก่อนที่สินค้าจะหมดนะครับผมโอเคคร
ค่ะ ค่ะ โอเคขัอบคุณค่ะ
บ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่เราไปดูมาแต่ละร้านก็มีหลายตัวคุ้มๆไม่เหมือนกันราคาไม่เหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนบุคคลแล้วกันว่าชอบแบรนด์ไหนชอบร้านไหนสนใจซื้อร้านไหนหรือแบรนด์ไหนก็สามารถเลือกซื้อได้ตามความชอบเลยครับส่วนวันนี้แอดวาขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้และก็กดไลค์เพจ ADBIG ด้วยนะครับผมส่วนตอนนี้แอดวาขอตัวไปเดินเล่นก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม